115 ชิ้นราคาเพียง 100 เศษๆเอาไปใช้ได้กับทุกงาน เปิดมาอีกหน้าหนึ่งปุ๊บก็จะเป็นอุปกรณ์เสริม มีแหนบมาให้ด้วย มันเป็นแม่เหล็ก เอาตัวที่หนักขึ้นมาหน่อยนี่ปุ๊บดูนี่ขนาด ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่ามันใหญ่ที่สุดในกล่องแล้วนะ 115 ชิ้นในกล่องเดียว มันคือไขควง ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่เคยใช้ไขควง แน่นอนเวลาเราไปซื้อตามร้านตามอะไรเราอาจจะซื้อได้แค่ 1 ชิ้น 2 ชิ้น หรือถ้าเกิดมาเป็นเซ็ต115 ชิ้นแบบเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องซื้อราคาแบบหลายร้อยอัพ แต่ผมอยากจะบอกว่ากล่องนี้ราคาเพียง 100 เศษๆว้าว และถ้าส่งฟรีด้วยก็พระเจ้า ซึ่งมันคือไขควงที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกงานนะเพื่อนๆ ยังเป็นแม่เหล็กอีกด้วย ดูอุปกรณ์ต่างๆ โดยในนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนหัวได้ถึง 98 หัว และมีอุปกรณ์อื่นๆ อีก 17 ชิ้นด้วยกัน พระเจ้า อุปกรณ์เสริมก็มีทุกขนาด เราเปิดมาด้านนี้เนี่ยเราจะเห็นหัวแบบต่างๆ ตั้งแต่แบบสากกะเบือยันเรือรบอ่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหัวเหลี่ยมหัวแบนหัวอ่ะอยากได้หัวแบบไหนเอาไป เปิดมาอีกหน้าหนึ่งปุ๊บก็จะเป็นอุปกรณ์เสริม ประเด็นคือมีแหนบมาให้ด้วย <laughs> เฮ้ย แล้วแหนบตัวนี้ผมมีด้วยนะ ประเด็นตอนผมซื้อ คือผมต้องซื้อแยกมีตัวที่เราเนี่ยยกไว้ขันได้ 2 ชิ้น ตัวนี้น่าสนใจสุด อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นแม่เหล็ก เรามาเริ่มต้นกันที่หัวยอดนิยมก่อนลองใส่ปุ๊บอ่ะทุกคนดูมันเป็นแม่เหล็กเห็นไหมใส่แล้วก็คือไม่หลุดเลย ถ้าเกิดมันไม่มีแม่เหล็กโอ้โหลำบากมากอยากจะบอกสมมติกำลังจะไขร่วงลงมาปึ๊กเลือกได้หมดเลยว่าเราเนี่ยอยากจะใช้แบบไหนยกตัวอย่างเช่นเนี่ยตัวขันใส่เข้าไป ปึ๊บเห็นไหม เฮ้ยนี่พยายามแบบเหวี่ยงแรงๆนะก็ยังไม่หลุดเอาตัวที่หนักขึ้นมาหน่อยนี่ปึ๊บดูนี่ขนาดตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่ามันใหญ่ที่สุดในกล่องแล้วนะกล่องนี้เขาให้มากระทัดรัดอีกด้วยกว้าง 105 คูณ 160 มิลความสูง 55 มิลโอ้โหใส่กระเป๋าพกไปไหนมาไหนเนี่ยคือสะดวกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเซ็ตแบบครบๆแบบเนี้ยมีงบแค่หลักร้อยเศษๆจริงๆผมมองว่าตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์สุดๆแล้วนะถ้าเกิดใครสนใจนะครับสั่งผ่านตะกร้าใต้คลิปได้แน่นอนว่าเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะฮะ